างเพิ่นบาดเพิ่นมุ่น เสียหายเบิดนะครับหน้ายางนะครับก็ คิดเบิ่งนะครับพี่น้องว่า ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาสวนยางคือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับ มี ประสบการณ์มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับการกรีดยางรับจ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้กรีดยางรับจ้างมาหลายปีนะครับก็ อยากมาคุยกับพี่น้องผู้เพิ่น อยากมีอาชีพนะครับกรีดยางรับจ้างนะครับ ว่าการกรีดนะครับเฮาสิกรีดแบบใดดีน้อนะครับระหว่าง ข้อที่แรกนะครับกรีดให้มันดีนะครับข้อที่2กรีดเอาน้ำยางนะครับซึ่ง ฐานการกรีดยาง รับจ้างนั่นนะครับมาตรฐานการกรีดยางรับจ้างนั้น เฮาสิเลือกเอาข้อใดก่อนนะครับ เมื่อเฮาสิลงกรีดยางรับจ้าง ปีแรกหรือว่าวันแรก อาทิตย์แรกเดือนแรกนะครับเฮาสิกรีดเอาจั่งใดแหน่ก่อนนะครับ จากประสบการณ์นะครับ เจ้าของสวนนะครับเพิ่น ขั้นแรกเลยนะครับ เพิ่นอยากได้งามหรืออยากได้น้ำยางนะครับ แตกต่างกันไปนะครับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ บางท่านบางคนนะครับกรีดแรกๆเฮาต้องเอา ข้อใดก่อนนะครับสำหรับผมแล้วผมอยากแนะนำจั่งซี้ครับ การกรีดยางมื้อแรกๆนะครับ ช่วงลงแรกๆว่าง่ายๆอาทิตย์แรกซะนะครับ อาทิตย์แรกนะครับสำหรับอาทิตย์แรก ผมอยากแนะนำว่านะครับผมกรีดมานะครับ กรีดให้ดีก่อนนะครับ กรีดให้ดีหมายความว่าจั่งใดนะครับกรีดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราไปเปิดยางเพิ่นนะครับเราต้องเฮ็ดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนนะครับ ก็คือ สมมติว่าต้นยางก็แบ่ง3นะครับกรีดล็อกหัวท้ายให้เรียบร้อยนะครับ กรีดให้ดีก่อนนะครับมีระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเจ้าของสวนบางท่านนะครับเพิ่น ก็อยากได้ ความมีระเบียบ นะครับในการกรีดในการ ดูแลรักษาแปลงยางต้นยางนะครับ ถ้าเราเฮ็ดมีระเบียบนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นนะครับ เพิ่นก็อาจสิดีใจในอีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราเฮ็ดมีระเบียบในการกรีด ในการลงมีดกับต้นยางของเพิ่นนะครับ ดูแลรักษามาตั้ง 7-8 ปีนะครับ กว่าสิได้กรีดลงทุนไปเท่าใดนะครับ เมื่อเราไปลงมือกรีดของเพิ่นแล้ว เราต้องกรีดให้ดีก่อนนะครับ การกรีดให้ดีมันก็มีส่วนในการที่ให้เพิ่นทั้งใจเราใจเพิ่นนะครับ เราสิมีความรู้สึกดีนะครับต่อกันนะครับ ฉะนั้นแล้วการกรีดให้ดีนะครับ เป็นสิ่งที่เราควรเฮ็ดเมื่อเรากรีดยางรับจ้างนะครับ เกิดเจ้าของสวนเพิ่นมาทักท้วง น้ำยางทำไมไม่ค่อยออกนะครับ ก็สิได้คุยต่อไปนะครับว่า อาจสิเป็นผมเบียดยังบ่ถึง หรือว่าปุ๋ยยังบ่พอนะครับ ก็หาแนวทางแก้ไขกันไปนะครับ แต่ว่าเมื่อเราไปกรีดแล้วหน้ายางมันเสียหาย มันบาด เสียหายแบบผมเห็นนะครับ <laughs> บางท่านเจ้าของสวนเพิ่นเอาลงในเพจนั่นเพจนี้นะครับ พี่น้องก็สิเห็นคือกันนะครับ หน้ายางเพิ่นเสียหายนะครับ ก็กระทบกระเทือนต่อจิตใจของเจ้าของสวนอยู่เด้นะครับ เพราะว่ารักษามา 7-8 ปีนะครับ พอได้ลูกน้องมาก็สิ่งแรกที่เพิ่นแนมก็คือหน้ายางนี่ล่ะนะครับ เพิ่นอาจสิบ่มองถึงน้ำยางในถ้วยก็ได้นะครับ กรณีแรกที่เข้าสวนแล้วก็มองก็คือมองหน้ายางนะครับ เมื่อเรากรีดดีนะครับ ใจเพิ่นก็สิดีไปนำนะครับ น้ำยางบ่ทันได้ออกเยอะก็บ่เป็นหยัง เราค่อยปรับเอานะครับ สิ่งแรกก็ต้องกรีดดีเด้อพี่น้องนะครับ จำไว้นะครับ กรีดดีกรีดงามนะครับ เฮาก็สิได้ทำงานดนนะครับ ทำงานอยู่ในสวนเพิ่นนานๆนะครับ เพราะว่าไผก็อยากได้นะครับ คนงานที่กรีดยางสวยยางงามนะครับ การออกเป็นกรณีต่อมานะครับ ผมเชื่อว่าจั่งซั้นนะครับ เมื่อเฮากรีดดีกรีดสวยแล้ว การออกของน้ำยางนะครับ เป็นกรณีต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้ามันบ่ออกเพิ่นนะครับ เฒ่าแก่เพิ่นอาจสิหาปุ๋ยมาใส่นะครับ หรือว่าเฮาเองเฮาปรับนะครับ ถ้ายางบ่ออกเฮากรีดอาจสิบ่ทันถึงนะครับ เฮาเบียดเข้าอีกเล็กน้อยนะครับ กรณีการออกของน้ำยางมันอาจสิเพิ่มขึ้นนะครับ เฮาก็สิได้คุยกับเพิ่นกับเฒ่าแก่ในสวนเพิ่นต่อไปนะครับ ถ้าน้ำยางบ่ออกนะครับ แต่ว่าคันหน้ายางเสียหายนะครับ เฮาคุยได้ยากนะครับ ปรับได้ยากนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวเฮาเคยกรีดมาแนวใดนะครับ มันก็ โดยกรณีรีบเร่งนะครับ มันก็อาจสิหน้ายางเราเสียหาย ระวังให้ดีนะครับ กรณีแรกเจ้าของสวนเพิ่นสิมองก็คือมองหน้ายางนั่นเองนะครับ ผมคิดว่านะ ในประสบการณ์ผมที่เคยเห็นนะครับ แล้วก็เคยประสบมานะครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ลองเอาไปคิด แล้วก็ผู้ที่ว่าสิกรีดยางรับจ้างนะครับ ก็ลองเอาไปคิดประมวลผลลองเบิ่งนะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาสิกรีดให้มันออกเลยบ่ หรือว่าเฮาสิกรีดให้หน้ายางสวยงามขึ้นก่อนบ่ หรือว่ากรีดให้มันออกก่อนนะครับ สำหรับตัวผมแล้วผมแนะนำว่ากรีดให้ดีก่อน กรีดให้สวยงามก่อนนะครับ ค่อยเน้นเอาน้ำยางนะครับ ลงอาทิตย์แรกๆนะครับ หรือว่า 10 เมตรจั่งซี้ 20 เมตรจั่งซี้นะครับ ก็กรีดให้มันดีก่อนนะครับ ก็ลองเอาไปปรับพฤติกรรม พฤติการลองเบิ่งนะครับ สำหรับผู้ที่อยากสิมีอาชีพที่มั่นคงนะครับ แน่นอนนะครับ การกรีดยางนะครับ ถ้าเฮากรีดดี ไปพ้อสวนที่ดีๆนะครับ ไปพบสวนที่ดีๆ เฒ่าแก่เพิ่นใจดีนะครับ เฮาสิอยู่ได้ดน ถ้าเฮากรีดดีนะครับ ถ้าเฮากรีดบ่ดี เพิ่นก็อาจสิพิจารณาไปอีกกรณีหนึ่งนะครับ ฝากพี่น้องไว้คิดเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ